มอดบุกถังข้าว เอากะลาแห้งโยนใส่ลงไป กลิ่นมันไล่มอดกระเจิง ภูมิปัญญาชาวบ้านง่ายๆ แค่นี้ก็ต้องให้ข้าสอน แข็งคาขวดก็ขูดอยู่นั่น เอาขวดแช่น้ำอุ่นหรือเอาไดร์เป่า แป๊บเดียวก็ละลาย หัดใช้เครื่องทุ่นแรงบ้างเจ้าทึ่ม ฟันส่งเดชอยู่ได้ ดูที่ตามัน รูใหญ่สุดที่บุ๋มลงไปนั่นแหละตาอ่อน เอาตะเกียบทิ่มเบาๆ ก็ทะลุแล้ว เลิกบ้าพลังทำลายล้างสักที งัดจนเล็บฉีก โยนเข้าช่องฟรีซหรือลนไฟซะ อุณหภูมิต่างกัน เดี๋ยวเนื้อมันร่อนหลุดออกมาเอง เลิกโง่ใช้แรงควายได้แล้ว ปลูกอะไรก็ตาย น้ำมะพร้าวเหลืออย่าทิ้ง ผสมน้ำเปล่ารดโคนต้นซะ รากเดินดีใบเขียวปั๊ด เลิกซื้อปุ๋ยเคมีมาอัดดินได้แล้ว กระเป๋าหนังแห้งกรอบ เอาน้ำมันมะพร้าวเช็ดบางๆ เงาวับชุ่มชื้นทันตา ไม่ต้องโง่ไปซื้อครีมกระปุกละพัน ผิวสากเป็นกระดาษทราย น้ำตาลทรายแดงผสมน้ำมันมะพร้าวขัดตัวซะ ผิวนุ่มผู้ดีขึ้นทันที อย่าปล่อยตัวให้ข้าอายชาวบ้าน
แห้งกรังจะทิ้งหรือ เอานมสดพรมแล้วเวฟ 30 วิ มันจะกลับมานุ่มฟูหอมฉุย ของดีๆ รู้จักรักษาคุณค่าหน่อย ไม่ใช่เอะอะทิ้ง
แกงแตกมันเละเทะ ใครใช้ให้ปิดฝาตอนเดือด เปิดฝาไว้ใช้ไฟกลาง กะทิมันจะได้เนียนสวย จำใส่กะโหลกหนาๆ ของเอ็งไว้
ขูดกาวจนนิ้วล็อก
เอาน้ำมันมะพร้าวทาโปะทิ้งไว้ แล้วเอาผ้าเช็ดออก เกลี้ยงกริบเหมือนใหม่ ของง่ายๆ หัดใช้สมองพลิกแพลงบ้าง
คลิปนี้เต็ม 10 ให้เท่าไหร่